ควายแม่สร้อยนะครับกำลังจะออกลูกนะครับ เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน นะครับ แม่สร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเบ่งนะครับกำลังเบ่ง เฮ้ย
เฮ้ยใช่ มันผ่านการมีลูกมาแล้ว ดึงได้เลย
อ่าสร้อย
มันมีลูกแล้ว
ออกลูกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบพฤศจิกายน
ผู้เมีย
ยี่สิบ พฤศจิกายน เวลาสิบห้านาฬิกา
โอ้โห
นาฬิกานะคะ เมื่อกี้เดินมาสองนาทีพอดี
เนาะ
แง่ เลีย
ไม่ต้องให้คนแก่เลยเนาะ
เลีย รกออกจาก อันนี้ใช่ไหมคะ รกที่ที่เขาเอาไปกินกันนี่ อันนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่
เอารกมันคืออยู่ตรงไหน
โรคมันอยู่ข้างในยังไม่ตก
อ๋อ แล้วแล้วอ๋อ มันจะออกมาทีหลังรก แล้วเราจะกินหรือว่าให้แม่มันกินคะ
ก็เราออกมาก็กินก็ได้ ไม่ควายกินรกไม่ไม่ไม่
น้ำนมจะดีใช่ไหม เหมือนพวกแพะพวกอะไร
โอ้มันไม่เกี่ยวหรอก
เอ้ย ลูกสาวลูกชายล่ะสร้อย ไอ้แบบนี้
โตจะ
หายใจได้ปกติแล้วเนาะ
อืม ไปดูฝั่งนี้ ให้ธรรมชาติมันบำบัดมันไม่ผิดท่าก็ไม่เป็นไร ไม่ผิดท่า
นะ แม่สร้อย ออกลูกชะลูกเบิ้มพันล้านวันนี้นะคะ
เฮงชิบหายอ่า
ไหน ตัวไหน
มีคนไปแอบดูเพศนะคะตอนนี้ <laughs> ฝากไว้ที่คอกสิงห์ยางจรมนะคะ มีข่าวดีวันนี้ มาลุ้นกันตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ฉลองใหญ่แล้ว
เฮ้ <laughs> ตัวเมียเหรอพี่ ชัวร์ไหม
ตัวไหม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ เอาลากรกลากอะไร
โอ้ขาใหญ่ยิ่งหาย
อันนี้คือถุงน้ำคร่ำมันเนาะ
เออถุงน้ำค่ำ โอ้ ขายาวใช่ไหม
ผู้ตัวเมียดูก่อน
ตัวเมีย ระวังมดมด ตัวเมีย ยิ้มมันเห็นไหม
เออเห็นแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
แข้ง ตัวใหญ่แข้งขายาว
หัวใหญ่หัวใหญ่
อ๋อ
ตัวใหญ่
อยู่อยู่ต่อที่สิงห์ยางจรมอีกสักเดือนสองเดือนให้ลูกแข็งแรงก่อนนะ
โอ้ขายาวใช่ไหม
ค่อยย้ายสร้อย
ลืมจับ จับมัดเลยเกิดดูไว้
<laughs> ไปแอบดู
ขายาวเนาะ
เออ ลืมใจ ก็ขนาดว่าตัวที่ไม่ได้ผสมตัวที่แล้วคนยังนึกว่าผสมเทียม
อืม
คือตกคู่มาครั้งเจอพ่อบ้านๆเลย เพิ่งเจอพ่อดีครั้งแรกนี่แหละ
อ๋อ ก้นก้นมันจะยุบเนาะ มันออกลูกเนี่ย เดี๋ยวไอ้พวงทองก็จะออก
มันก็จะยุบไอ้บริเวณขอบหางมันอ่ะ
เต้านมใหญ่เหมือนกันตอนนี้
ไอ้มดตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยตัวเมียจริงด้วยวะ
เฮ้
เมีย
ตัวเมียเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะยกหางดูสิ เอามด
ระวังเขามันนะ
เห็นไหม ตัวเมีย ตัวเมีย
เออ
เออ
เมีย
ทำไมโชคดีเถอะวะ กูไม่ออกแต่ผู้วะ
<laughs>
ที่ของกูไม่ออกผู้ตลอดเลย
เออ
พยายามอยู่ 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 เหนื่อย โอ้โห เหนื่อยแทน โอ้ยโอ้ยยืนได้แล้ว
เอา
หานมแล้ว หานมแล้ว เอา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 พิงแม่ พิงแม่
เออมันก็ฉลาดเนาะ
อ่า ตา ตาเหมือนยังมองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอ้โห
อ่าเกือบ
เอาไหม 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 แม่มันก็รู้ยืนนะ ฮะ
ต้อยจะ
ยืนยืนประคอง ประคองก่อนอะ เอาต่อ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 
ต้องสู้ต้องสู้
อ่า
เหมือนวัวบามันแบบนี้แหละ
แข้งขายาวมาก อ๋ออ๋อ
ถ้าเป็นชาโรเล่นะเกิดมาปั๊บนั่งกระโดดเลย
นะ
แล้วจะเป็นบามันนี่โอ้โหเป็นชั่วโมง
เอาเอาไม่ถึงเต้านมสักทีแล้ว อึ๊บอึ๊บ
มันผิดผิดพิกัด
ผิดพิกัด
ไปแต่ด้านหน้า
มันกินจากข้างหลังเหรอ หรือว่ากิน กินจากไหน
อ่ะถึงแล้วถึงแล้วโอเค
เกือบแล้ว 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 โอ้โห ลิ้นเลียออกมา เลีย เลีย เอาแลบลิ้นออกมาแล้วแต่เลียผิด
มีราคาไหมนี่เปิดไหมนี่
เอ๊ะ
ฮะ เปิดคาคอกไหม
ไปบอก ไปบอกไอ้โอแล้ว
บอกว่า
บอกว่าอย่าให้พี่เปิด
เปิดแล้ว
บอกว่าอย่าให้พี่เปิด
แลบลิ้นแลบลิ้น อ่ะนั่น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 เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดอีกนิด
เอาให้ถึงสักร้อยตัวก่อน
เบิ่มน้อยเบิ่มน้อย
นี่นั่งจับสัตว์เป็นวันน่ะ
โอ้
โทรโทร โทรไปบอกมันแม่งเสือกจะไม่ผสมอีกอารมณ์เสียเลยฮะผสมยังมึง น่าจะผสมผสมไป แต่ตอนนั้นไอ้มันมีไอ้จริงนะไอ้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
จริงจับสัตว์ไม่ได้
อ๋อสร้อยมันเป็นนะมันขยับตัวให้ลูกถึงนมด้วยเบียว
เรียบร้อย
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอ้ยผลอะไรวะ
เลียงเลียข้างตัวอยู่ ยังไม่ถึงเต้า
ธรรมชาติมันสอนกันเองเนาะ มีใครมาสอนมันไว้ต้องไปตรงนั้นอ่ะ
เออ ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว เอา
ก็กินนมเหลืองได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ภูมิคุ้มกันโรคมาก็แข็งแรงแล้ว
เอาเห็นหัวนมแกว่งแกว่ง เอาใหม่เอาใหม่สร้อยยืนให้ลูกกินหน่อย
ดูตรง
น้อย สาวเบิ้มน้อยได้กินนมนมทะลักข้างปากเลย
ไว้เออปลูกนาปัง
แม่สร้อยให้น้ำนมดีมากนะคะ
สักหน่อยก็ยังดี
มีน้ำบ่
มี น้ำบาดาล
อืม โอ้โหลงมาไหนหัวผม
อ๋อเลียผิดเลียถูก อ่ะอ่ะอ่ะ
ยอดเลยนะ ได้ตัวเมียก็พอแล้ว
พัฒนาต่อยอดได้
อืม ตัวผู้ก็ขายเนื้อไป ได้สักร้อยสี่สิบสูงกว่าแม่มันสักสิบเซน
โอ้ วิ่งร้อยสี่สิบห้า ทีเนี้ย ขั้นต่ำก็ร้อยสี่สิบห้า ถ้าเกินนั้นก็จะดูน่ากลัว
แม่สร้อยให้น้ำนมดีมากนะคะ
แต่ที่รู้มันดีกว่าแม่มันก็คือน้ำนมทุกวันมันใหญ่
แข็งแรงแล้ว